สวัสดีครับตะวันพาเลาะครับขณะนี้ตะวันพาเลาะครับได้มาธุระอยู่แถวๆโรงพยาบาลราชวิถีสองแถวรังสิตครับผม ครับตึกบ่สูงครับประมาณหกเจ็ดชั้นประมาณนี้แหละครับผม ก็เลย ได้ เห็นวิวบรรยากาศ ครับ ภูมิทัศน์ แถวชานเมืองครับตึกอาคารบ้านอาคารต่างๆก็บ่สูงคือกับในใจกลางเมืองนั่นแหละครับผม ผมก็เลยแต่วันก็เลย คิดว่า อยากนำบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันครับผมทิศทางนี่คือทิศทางอีสานบ้านเฮาครับผม ผมกับ มโนภาพว่า อีสานบ้าน เฮาก็อยู่ทิศทางนี่แหละครับผม ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่แหละครับผมมุมกล้องเนี่ยที่เมฆหลายๆหน้าเนี่ยเนี่ย ครับ มุมของอีสาน บ้านเฮาก็ ถ้า จะอยู่ทิศทางนี่แหละครับอีสานบ้านเฮาครับ เริ่มต้นจากโคราชไป ละเอียด ครับผมอันนี้คือมโนภาพปลอบใจเจ้าของผู้อยู่ไกลบ้าน <laughs> ครับ เราตามความคิดเห็น ไปต่างๆนานาครับส่วนทิศทางนี่คือเชียรังสิตเส้นทางเชียรังสิตนี่ ก็จะเป็นทางตรงไปวังน้อยหินกองเข้าสู่สระบุรีมันเพราะฉะนั้นทิศทางอีสานบ้านเฮาก็ต้องอยู่เฉียงเฉียงขวาแน่นอน ครับนี่แหละ ครับ มันต้องเฉียงเหนือไปทิศทางโคราชประมาณนี้แหละครับผม นี่แหละคือผมอยากนำบรรยากาศมุมสูง ถ่ายเลยนำทิศทางบรรยากาศ แล้วก็ว่าที่สีเว้า ทิศทาง ของเส้นทางเมื่อบ้านเฮา ตามมโนภาพครับผมจินตนาการมโนภาพ คิดว่า มันต้องเป็นไปตามการนั้นครับผม นี่คือ บรรยากาศมุมสูงของ โรงพยาบาลราชวิถีวิถีสองครับผม ผมก็เพิ่ง มาเห็นนี่แหละครับว่า มีราชวิถีสองอยู่แถวแถวรังสิตอีกที่หนึ่ง ครับมาธุระครับผมมาธุระครับ เสร็จแล้วนี่ มอง เบื้องหน้าน่ะเห็นอาคารโครงสร้าง ดำทะมึนอยู่หน่อยหนึ่งนะ เลยโครงหลังคาสีเขียวๆไปก็จะเป็นเชียรังสิตครับ เชียรังสิต ฟิวเจอร์ก็คงจะอยู่แถวแถวทัดกันไปอีกครับผมประมาณกิโลหนึ่งก็เป็นฟิวเจอร์อันเบื้องหน้าก้อนนี่ก็ ตรงโค้งหลังคาเขียวๆก็เป็นเชียรังสิตก่อนเพราะฉะนั้นจากกรุงเทพมากก็บ่ไกลครับผมจากใจกลางเมืองหลวงมากก็บ่ไกลครับ นะครับอาคาร อาคารกำลังสร้างคาดว่าเป็นอาคารภายนอกภายในของ โรงพยาบาลราชวิถีสองครับผม ครับเนี่ยประมาณอีกปีกว่าๆนี่ถ้าถ้าสร้าง ได้ได้มาขนาดนี้แล้วนี่กำลังก่อสร้างได้ประมาณหกชั้นครับผม หกชั้นเป็นอาคารคู่แฝดครับผมอาคารคู่แฝด ครับของโรงพยาบาลราชวิถีสองครับ ถ้าสร้างได้ขนาดนี้แล้วประมาณนี่ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงสร้างแต่ว่าว่าท่านได้ร่วมการตกแต่งคาดว่าอีกเป็นปีพุ่นละครับผม ครับนี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสร้างจักชั้นแต่ว่าที่แน่ๆแล้วนี่หกชั้นแล้ว รวมทั้งชั้นพื้นพื้นดินครับผม แล้วก็ทางด่วน เส้นจะออกไปสู่ รังสิต สู่นอกเมืองครับ ชายเมือง ชานเมืองแถวชานเมืองครับผม ท้องที่นี่ก็เป็นท้องที่เขตของจังหวัดปทุมธานี เพราะว่าเป็นแถวคลองรังสิตครับผม นี่ครับ นำบรรยากาศเบื้องสูงนำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ แดด มื้อนี้บรรยากาศแดด แดดจ้าพอสมควรครับผม เวลาใกล้เที่ยง สิบเอ็ดนาฬิกา เศษๆแน่จักน้อยใกล้จะเที่ยงครับ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้า ห้านาทีครับผม ครับ เห็นมุมสูงบ่ได้ครับผม แต่เห็นมุมสูงเราอดที่จะนำบรรยากาศมุมสูง นำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม นะครับ ในทางด่วนทางเขาใจกลางเมือง บางกอกครับ แล้วก็ ถ้าตรงไปทางด้านขวามือมุมจอภาพก็จะเป็น ออกสู่สระบุรีครับ อย่างที่ผมบอกละ มันต้องไปทิศทางนี่ครับเฉียงเฉียง เฉียงขวาไป เฉียงไปตะวันออกก็เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนืออีสานบ้านเฮาครับ อีสานบ้านเฮา ครับ นี่ ด้านหลังของอาคารนี่ก็จะ เป็นทิศทางที่จะไปทางดอนเมืองครับผม นี่ครับมื้อนี้แดดอากาศ อากาศจ้าแดดจ้าแดดร้อนแดดกล้าแน่ บ่เป็นตาฝนตกครับ ครับ เบิ่งภาพมุมสูง สูงได้แค่นี้แหละครับผม สูงได้แค่นี้เท่าที่เห็นครับ นี่เบื้องล่างของอาคารก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่ครับผม ผมคาดว่าประมาณอีกสองปีข้างหน้า ราชวิถีสองต้องพัฒนาไป อีกพอสมควรครับนี่พื้นที่นี่คงจะว่า ว่างต่อไปหลังจากเสร็จอาคารนี้เรา มีประชาชนมาใช้บริการหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคงจะมีการก่อสร้างอาคารอีกเพราะมันไม่มีพื้นที่ว่างครับผม คาดว่าโอกาสหน้าต่อไป สี่ห้า ปีข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางบ่ขนาดกลางนะครับขนาด เกือบ บิ๊กๆเลยล่ะครับผม ขนาดกลางต้องเล็กหน่อยก็นี่อันนี้โรงพยาบาลกำลัง ก่อสร้างอาคารคู่แฝดอีกห้าหกชั้นแล้วครับ คาดว่าจะเป็นอาคารสิบชั้นคิดว่า สิบหรือแปดประมาณนี้แหละครับผมครับ นี่คือบรรยากาศมุมสูงของอาคารราชวิถีสองผมเลยอยากนำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันครับ แดด ด้านล่างของอาคาร แดดร้อน ครับผม เซียร์รังสิตกับเซ็นทรัลรังสิตนี่ น่าจะแม่นที่เดียวกันครับนั้นมองเห็น โลโก้ของเซ็นทรัลครับผม นี่คือภาพมุมสูง ครับ คาดว่าอีกบ่กี่ปี พื้นที่แถวนี้คงจะเต็มไปด้วยอาคาร ครับผม ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปนำภาพมุมสูงของอาคาร เพียงหกเจ็ดชั้นครับผม ตะวันพาเลาะเลยอยากนำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสำหรับผู้ที่รับครับขอบพระคุณสูง สำหรับผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชม และค่อย ติดตามช่องตะวันพาเลาะ ครับเสียสละเวลา เบิ่งเล็กคลิปเล็กๆน้อยๆอาจจะไร้สาระแน่ ในความคิดเห็นบางท่านก็ว่าเป็นหยังครับติชมได้ครับตะวันพาเลาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะ ขออำลาพาจากครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ตะวันพาเลาะ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ